Morning ค่ะทุกคนมาเก็บดอกหอมกันนะคะ นี่เลยช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูที่เราจะมีรายได้สองต่อก็คือน้องก้อยเนี่ยจะปลูกพันธุ์หอมขายนะคะ ทุกสองเดือนใช่ไหมคะหมายถึงว่าทุกครั้งที่น้องอายุสองเดือนเนี่ยน้องก้อยก็จะถอนขายต้นพันธุ์แต่ช่วงหน้าหนาวนะคะ เราจะได้กำไรเพิ่มค่ะก็คือนี่เลย ทุกคนดูนะคะ เราจะได้เก็บดอกหอมขายไปด้วยนะคะ พี่ๆถามว่าน้องก้อยคะแล้วเวลาที่หอมออกดอกเนี่ย น้องจะต้นแคะแกนหรือว่าต้นเล็กลงไหมหรือว่าจะชะลอการเติบโตของน้องไหมนะคะ ก็คือน้องก้อยบอกเลยว่า น้องก้อยก็ได้ขายต้นพันธุ์ทุกสองเดือนเหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่พิเศษก็คือได้ขายดอกหอมด้วยค่ะทุกคน นี่เลยวันนี้ก็มาเก็บแต่เช้านะคะ จะเอาไปวางขายที่หน้าร้านนะคะ เก็บเต็มสวนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะทุกคนคือมันออกดอกเยอะมากนะคะ เยอะแบบสุดๆอ่ะ ข้อดีของการปลูกหอมเลยนะคะ นอกจากเราจะมีต้นหอมกินตลอดทั้งปีแล้วเนี่ย เรายังจะได้กินดอกหอมทุกปีนะคะ ทุกฤดูหนาวของทุกปีด้วยค่ะ และนี่ก็คือข้อดีของหอมเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปเก็บดอกหอมก่อนนะคะ